ซองอยู่นี่ลูก
ซองอยู่นี่ อ่ะซองอยู่นี่
ตังอยู่นี่ยิ้มหวานแล้วยิ้มหวาน
ยิ้มหวานนี่เขียนว่าอะไรจะได้อ่านตอนโต100,000 บาทจากพี่เอศุภชัยนะคะให้น้องเป่าเปา น้องเป่าเปาจะเอาน้องกุ๊บกิ๊บอย่าแย่งสิลูกหลานจะเอาเห็นไหม
ได้ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมหลานจะเอา
เก็บไว้ตรงนี้เก็บไว้ตรงนี้จะได้ไม่
เห็นไหมหลานจะเอาเห็นไหมหลานจะเอาเห็นไหมหลานจะเอาเห็นไหม
ยิ้มเลยยิ้มเลย ยิ้มเลยเราจะแปลกนะนางให้พี่เออุ้มด้วยนะเนี่ย ลูกเราไม่แจกค่ะเรายังไม่แจก
เรายังไม่ต้อง
หนังสือลูก
ดูยังไม่ต้อง
แจกวันหลังนะคะเรายังไม่แจกใครลูก
ทักทายเดินทักทายเดินทักทายทักทายทักทาย รู้สึกไม่ร้องเลยอ่ะ
สโนไวท์สวัสดีคนแคระของเราก่อนลูก คนเนี่ยคนแคระของเราลูกคนแคระของเรา
ให้พี่เอเอ เอ กอดเอหน่อยกอดเอหน่อย กอดเอหน่อย กอดเอหน่อย กอดหน่อยกอดเอหน่อย
อย่า
จิกหัว อย่าจิกหัวเอดิ
อย่าจิกหัวเขาเปล่าเอสิ
โอ้ น่ารักโอ้ รักกัน ลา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 อะไรอะไร อะไรดำอ่ะไอ้
คิวเอติดหน้า
คิวเอติดหน้า
เอ ต้องสักคิ้ว6 มิติแล้ว
เอต้องสักคิ้วถาวรแล้วนะ ขอโทษหลานอ่ะดูสิคะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะคือใครที่เขียนคิ้วด้วยดินสอที่ลอกง่ายนี่ก็อย่าให้หลานหอมนะคะเห็นไหมคะสงสารน้องเป่าเปาอีกกลายเป็นหลานมีรอยนิ้วดำนะคะ
เจ้เปาห้างแตก แอร์เมสพัง โอ้โห ถล่มทลาย กลางพารากอน
สโนไวท์ห้างแตก สวัสดีค่ะเดี๋ยวขอออกไปทางนู้นหน่อยนะคะได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่ค่ะทางนี้พี่ซ้ายซ้าย ขอออกหน่อยนะคะ